คนท้องปวดฟันทำยังไงดี บรรเทาด้วยวิธีไหนดี ไม่เป็นอันตรายต่อลูกน้อยในครรภ์ การเปลี่ยนแปลงของร่างกายในขณะตั้งครรภ์ถือเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นคนท้องจึงต้องดูแลสุขภาพของตนเอง รวมทั้งการดูแลปัญหาสุขภาพในช่องปาก โดยเฉพาะเมื่อคนท้องปวดฟัน ซึ่งก็สร้างความเจ็บปวดทรมานให้กับคนท้องได้เป็นอย่างมาก ทั้งนี้หากปวดฟันทำยังไงดี วันนี้เราก็มีวิธีบรรเทาอาการปวดฟันขณะตั้งครรภ์มาแนะนำเช่นกัน แต่ก่อนอื่นมาดูสาเหตุที่ทำให้ปวดฟันกันก่อนดีกว่า สาเหตุที่ทำให้คนท้องปวดฟัน ฟันผุ 1. ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนสูง ในขณะตั้งครรภ์การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนทำให้เกิดเหงือกอักเสบและเลือดออกได้ง่าย ส่งผลให้คุณแม่แปรงฟันได้ไม่เต็มที่ เนื่องจากรู้สึกเจ็บปวด ซึ่งการดูแลที่ไม่ดีย่อมทำให้เกิดปัญหาฟันผุตามมา 2. ทานอาหารบ่อย คนท้องมักจะทานอาหารบ่อยกว่าคนปกติ ทำให้มีเศษอาหารไปเกาะติดอยู่ที่ฟัน ประกอบกับไม่ได้แปรงฟันทุกครั้งหลังทานอาหารด้วยแล้ว จึงทำให้ฟันผุและมีอาการปวดฟันได้นั่นเอง 3. กรดจากกระเพาะอาหาร คุณแม่ที่มีอาการแพ้ท้องและอาเจียน จะมีกรดจากกระเพาะอาหารออกมาด้วย ซึ่งกรดนี้จะกัดกร่อนฟัน จึงทำให้เกิดฟันผุ ผลกระทบของฟันผุต่อลูกในท้อง คุณแม่ที่มีฟันผุจะทำให้มีเชื้อแบคทีเรียในช่องปากมากมาย และสามารถส่งต่อเชื้อโรคมายังลูกในครรภ์ได้ ดังนั้นคุณแม่ควรดูแลสุขภาพช่องปากของตัวเองให้ดี พยายามอย่าให้ฟันผุ ซึ่งหากพบว่ามีอาการฟันผุหรือปวดฟัน ควรได้รับการรักษาทันที เพื่อความปลอดภัยต่อลูกน้อยนั่นเอง แก้ปวดฟันทำยังไงดี 1. ประคบร้อน เมื่อเกิดอาการปวดฟันให้นำผ้าขนหนูชุ่มน้ำอุ่น หรือนำกระเป๋าน้ำร้อนที่ใส่น้ำอุ่นแล้วมาประคบไว้บริเวณแก้มด้านที่ปวด ทั้งนี้ต้องระวังอย่าให้สัมผัสกับบริเวณใกล้ดวงตา เพราะจะเป็นอันตรายได้ ปวดฟันทำยังไงดี เมื่อไหร่ที่คุณแม่รู้สึกปวดแบบตุบๆ และมีอาการบวมของเหงือกร่วมด้วย ให้ใช้การประคบเย็นด้วยน้ำแข็ง โดยประคบไว้ประมาณ 5 นาที และทำอย่างต่อเนื่องทุกๆ ครึ่งชั่วโมง จะทำให้อาการปวดทุเลาลงได้ดีทีเดียว 3. บ้วนปากด้วยน้ำเกลือ การบ้วนปากด้วยน้ำเกลือก็จะช่วยลดอาการปวดฟันได้เช่นกัน โดยนำเกลือป่นไม่ต้องเยอะประมาณ 1 ช้อนชา มาผสมกับน้ำต้มสุกปริมาณ 1 แก้วกาแฟ จากนั้นคนสักพักเพื่อให้เกลือละลาย แล้วจึงนำมากลั้วไว้ในปากสัก 30 วินาที ค่อยบ้วนทิ้ง ซึ่งเกลือจะช่วยให้เหงือกที่บวมและอักเสบดีขึ้นได้ 4. นวดกดจุด ปวดฟันทำยังไงดี คุณแม่อาจลองนวดคลึงเบาๆ ที่แก้มบริเวณเหนือฟันซี่ที่ปวด นอกจากนี้สามารถใช้น้ำแข็งก้อนเล็กๆ มากดบริเวณที่ปวดเหนือการนวดกดจุดได้อีกด้วย ซึ่งวิธีเหล่านี้สามารถบรรเทาอาการปวดฟันได้เช่นกัน 5. ทานผักบรรเทาปวด ปวดฟันทำไงดี การทานผักนอกจากจะช่วยให้คนท้องขับถ่ายได้สะดวกแล้ว ผักบางอย่างยังสามารถนำมารักษาอาการปวดฟันได้อีกด้วย ซึ่งรับรองว่าปลอดภัยแน่ๆ เช่น ผักบุ้ง ให้นำรากของผักบุ้งมาตำเพื่อคั้นเอาแต่น้ำมาใช้ โดยนำน้ำที่ได้มาผสมกับน้ำส้มสายชู จากนั้นก็นำมาอมไว้ประมาณ 5 นาทีแล้วจึงบ้วนออก จะช่วยลดอาการปวดฟันได้ มะระ โดยการนำรากมาตำให้แหลก จากนั้นนำมาอุดตรงฟันซี่ที่ปวด โดยให้ใช้ลิ้นกดไว้สักพักค่อยคายทิ้ง จะรู้สึกว่าอาการปวดดีขึ้น 6. กินยาแก้ปวด ถ้าคุณแม่รู้สึกปวดฟันจนไข้ขึ้น อาจใช้ยาแก้ปวดพาราเซตามอล โดยทานวันละ 1-2 เม็ด ทุกๆ 6-8 ชั่วโมง แต่ไม่ควรทานยาติดต่อกันเกิน 5 วัน และในช่วง 3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์ ควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อนทานยาทุกครั้ง วิธีป้องกันฟันผุ เพื่อป้องกันไม่ให้ฟันผุหรือมีอาการปวดฟัน คุณแม่ควรหมั่นแปรงฟันเป็นประจำทุกวัน โดยแปรงนานครั้งละ 2 นาที วันละ 2 ครั้ง และทำความสะอาดซอกฟันที่แปรงเข้าไม่ถึงด้วยไหมขัดฟัน รวมทั้งไม่ทานอาหารที่แข็ง เย็นจัด หรือร้อนจัด ซึ่งมีผลทำให้เกิดการสูญเสียสารเคลือบฟัน ทั้งนี้แนะนำให้เลือกยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์จะดีที่สุด เมื่อคุณแม่วางแผนที่จะตั้งครรภ์ ควรนัดทันตแพทย์เพื่อทำการรักษาฟันที่มีปัญหาไว้แต่เนิ่นๆ และถ้าเกิดอาการปวดฟัน ควรแจ้งให้ทันตแพทย์ทราบด้วย เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นระหว่างตั้งครรภ์ ดังนั้นการดูแลป้องกันไม่ให้เกิดฟันผุจะดีกว่า และทำได้ง่ายกว่าการรักษาฟันที่ผุไปแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ